อย เด็กขอดแล้ว
เคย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 
โอ้ ยสวยเนาะแก่งคุดคู้เนี่ย
เคยเคย
<laughs> ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย
เสร็จแล้ว
โอเคนะ
มานั่งที่เก้าอี้
แล้ว
จะนั่งไหน
ถ่ายให้ทุกคนถ่ายแล้วบ้าง
กินข้าวกันแล้ว อ่ะต้องไปนั่งที่หนึ่ง
เราเอง
แล้วก็ต้องไปนั่งที่เก้าอี้นะ อ่ะถ่ายรูปนึงอ่ะ
ถ่ายรูปดีกว่าถ่ายเป็นรูปดีกว่าพี่โอ๊ตเร็ว
ไม่อยากถ่าย ไม่อยากถ่ายอ่ะ
ไม่อยากถ่ายอ่ะ เด็กชายคนนี้
มีพุงด้วย
มีพุงด้วย
มีก็มีพุง
มีพุงด้วย คนถ่ายก็มีพุงด้วย
ดูตลอดนะ ดูแล้วไม่ดูเฉยๆนะดูไปสูบบุหรี่ด้วยนะกลางคืนอ่ะบางทีควันก็ขึ้นไปข้างบนนะมันไม่มี